กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเมื่อสมองสุบอนกลับมาระเบิงรับชม ในขณะนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ Channel มื้อนี้สโบกับพาพ่อแม่พี่น้องมาหับเบิงหับชมเนาะ เพิ่นตกแต่งสี พญานาคเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวตามเคยพี่น้องสายเดียวคือเก่า เดี๋ยวสิพามาเบิงมาชมว่า เป็นจังไดเนาะ คืบมาความคืบหน้าการตกแต่งศาลาโรงธรรม เอ่อ ทางวัด ไปเหาะไซแล้วไปทางใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสะโบกับสิพา มาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไป อ่า สบายดีสร้างแล้วก็นายห้อยเคน
สบายดี
<laughs>
อาลงมาเวียก
โดย
ติดตามมึงเวียกน้ำชางเปิ่นนี่ละ
เออ ลงมาเบิ่งน้ำสางบ่ มานั่งให้กำลังใจสาง โอ้พญานาคเขาก็
ใกล้ ใกล้ฮอดฮอดวัด
โอ้ สีพญานาคนี่สีเงาเนาะ
เอ่อทางตะเวนออก
โอ
ตะเวนออกเป็น้สีคำ
สีคำสีทอง
ตะเวนตกเป็นสีเงินนะเรียกเงินเรียกคำเด้
หนัก หน้าเงินหนักทองบ่หน้าเงินหนักยังก็หนักคำ โอ้ก็งามเนาะ ก็งามเด้พี่น้อง ดาอ่าเออดาว่าตานี่สิใส่สีหยังสร้าง
ตานี่ก็ต้อง
ตัวนั้นเอาสีค้ำเลยแหละค้ำหมด
ตา ตาก็บ่มีแยกสีอีกคำลวด
ค้ำลวดเลยตัวนี้จะค่อยใส่สีแดง
โอ
ตัวนี้ต้องมีผสมตัวนี้นะมันเป็นเงิน
้ อ๋อนั่นน่ะบ่ โอ้ตัวนี้คือคำลวดแล้วก็แล้วเลย โอ้เพิ่นว่าสีพิเศษเพิ่นว่าพี่น้อง
คำลวดตัวนี้จะค่อยผสมขาวด้วยสีแดง
แบบเงินใหม่
นี่คือสีพิเศษเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
งามเนาะ
ถ้าเฉพาะพญานาค
งามคือคับเนาะ
แม่น
คือคับงามเหลืองงาม
โอ้งามเฮ้ย
แบบเดียวกับคำเพราะมันไปเหี่ยอยู่หมองนึงเขาลงเก็บเลย ไปเก็บเพิ่น
<laughs>
เอาเลาะ
งามงาม
เลาะเอาแม่ไป เลาะเอาเก็บ ไปถิ่มไว้
<laughs>
วีลงปัญญังเนาะจอดรถลง มันคือ คำแท้ได้เบิ่งสีดิ
สีพิเศษเพิ่นว่า
พิเศษ
อ๋อตัวนี้หน้าขาวแต่ว่าใส่ตบ
เงินเงินเงิน สีเงิน
เอ่อหน้าเงินเนาะ
เออบ่ให้ว่าเป็นสีขาวได้
<coughs> ว่าผิด อัน ทาสีเงินแล้วตบแต่งด้วยสีอ่าเกล็ดสีทองอันแขบสีทองบ่
สีเงิน สีทองคือเก่า
อ๋อ
สีเงินแล้วก็ตกแต่งเป็นแขกทอง
งามบ่พี่น้อง
ขี้ทองเนาะ
ขี้เป็นสีทอง
อืมขี้สีทอง เอาสีเขียวสี
เอาสร้างเฮาเป็นจังได
ขาว
อืมกับพวกเป็นยังไงกับพวก
เมื่อยบ่
เอาเงิน
ไปไปมามาพอไป
เลยอ่า ตบแต่งหึงบ่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งมาเฮ็ด พอดีมื้อนี้เป็นมื้อครึ่งแล้วนี่
มือครึ่งแล้ว
เออมื้อครึ่งพอดีแล้วเบิดสองตัวนี้
อ๋อ โอ้คือไวแท้
มื้อครึ่งเริ่มเมื่อวานนี้เด้
โอ
เริ่มทาเมื่อวานนี้
้โดยอ๋อ เริ่มทามือวานพุ่นน่ะพี่น้อง
ก็ยังบ่ไหวยังประมาณสามมื้อเพื่อสิแต่งเก็ดแต่งหยังมันยังสิแต่งเก็ดอีก
อ๋อแต่งแต่งเกตนี่แต่งแบบใด
แต่งแบบสีคำเฮาสีมาป้ายป้ายไปตามนี่นะตามร่องมัน
อ๋อ
ให้มันปัดคำหน่อยหนึงนะปัดสีคำใส่
ให้มันมีอ่า ให้มันมีอันเป็นสีคำขึ้นมาผสม
เออเป็นสีคำเป็นคำเป็นคำเป็นคำไปหน่อยนึง
อันนี้สิเป็นให้เป็นเงินอัน
อืม
โอ
คำเขาเรีย้กบางๆบางๆไปนะปัดบางๆบางๆไป
โดย
แต่มันออกเลื่อมๆคำหน่อยนึง
อ๋อ คือสีงามเนาะบัดแล้วเนาะ
แต่จังว่าลองไปเบิ่งก่อน
ทางอ่าตัวลุ่มนี่บ่ได้แต่งบ่ปล่อยแนวนี้
แจ้งนะว่าเป็นสีคำมาทาสีคำล้วนเลย
อ๋อ
โอ้ยตกเป็นสีคำบ่
ตัวนี้ก็แต่งเป็นสีคำอีกคนนะพี่เนาะ
อืม บางเทีกับตัวนี้ก็จะใส่แบบสีหน้าก็ใส่สีเงินเป็นน้ำมันลาย
อ๋อโดยถือว่าการตกแต่งนี่ยังหลายเนาะ
อืมยังหลายยังหลาย
ยังบ่ทันทำสำเร็จเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมสำเร็จเลย
นี่คือคร่าวๆเนาะ
อืม
ลายจะได้ลาย เอาไป
เป็นอะไรได้ยินข่าวว่าวัดเฮาได้จั่วใหม่บ่ น้อยเคน
ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
หึ
เด็ก
เอ้าบอกพี่น้องฟังมึงดูจั่วใหม่มาทางใดจั่วใหม่
ตัว อ่าลูก อ่าลูกหลานครูบาเฮานี่แหละ
เออลูกหลานเพิ่นเอง
น้องเพิ่น
อ๋อ
ดีแล้วเอาคนของเพิ่นมามาบวชเนาะ
เนาะเพิ่นเลือกเองเนาะ
เพิ่นเลือกเองเพิ่นก็จะได้คุ้มครองง่าย
เพิ่น แม่น
เด้เอาคนอื่นมาเพิ่นก็
แม่น
เกรงใจ
เนาะกันเว้ากันเนาะ
ลูกหลานคนอื่นนะ
อันนี้คนของเพิ่นเองเนาะ
ก็ดี มุนตนาน้ำเพิ่นดี
โดยโดย อ่ะก็ดีแหละอยู่กันหลายองค์สิได้บ่เหงา
หลายโอมเพิ่นก็บ่เหงา
โดย แม่แม่เพ่นบ่นะลงมาผู้เดียว
เออเอาลงมา สิบเอ็ดโมงไป
หอนพญานาค คิดว่าตบแต่งเสตาสีแดงบ่แม่นเนาะ
ใช่เลยบ่
สีแดงหรือสีมรกตว่าตาเนี่ยนะ
ตานะตาเลยเหรอ
ตาพญานาคนี่สีแดงหรือสีมรกต
สีแดงสีแดงเลยสีแดง
แดงบ่
อืม
อ๋อ โอ้งามเด้อพี่น้องเอ้ยขนาดบ่ทัน บ่ทันได้แล้วเด้
ยังยังหลายอยู่ยังติดตัดหลายอยู่
ตอนนี้สีโพ
อืม
ขนาดบ่ทันแล้วยังงามขนาดนี้
งาน
คันสำเร็จนี่ถือว่าแห่งงามบ่เว้า
อืมเอาแต่งเอาเบิ่งสีมันก็ขึ้นมาเลย
เนาะสร้างโกะ
อืม
คันแล้วแห่งงาม
มันก็งามขึ้นตืมเขาแต่งสีใส่มันก็งามขึ้นมานึง
โดย มาเบิ่ง ตกแต่งงานศิลปะ ค่ะอยู่มันมือแล้วเนาะหลุบค่ำหลุบค่ำนี่
อืม รูปรูปคำๆอยู่นี่เลยว่า ใจเย็นๆเนี่ยว่าใจเย็นๆอยู่นี่แหละ <laughs> ห้อยรูปมันก็อยู่นี่แหละ
บ่ได้ไปตึกแฮตึกอ่าตี้
บ่บ่บ่ได้ไปทางไหนแล้วเร่งเรียกเลย
เอา
บ่ไปลิ้นบ่ไปไหนนะ
เพิ่นอยากอันท่านให้ให้แล้วใช้งานสมโภชประจักษ์บ่
อืมให้คันเรื่องงานสมพูด
โอ
ให้แล้วแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งดอกส่วนให้แล้วเบิดมันก็บ่แล้วมันหลายเด้มันยากเด้
้ โดย
เอาแล้วไปหัวคร่าวๆหั่นแหละส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอา
โดย ให้แล้วเป็นบางส่วนเนาะ
อืมส่วน
เลิกงานหาโมงแล้วก็
เอาตัวสำคัญนี่ก่อน
มีกำหนดการ
เลิกการอยากไปติตอนนี้เขาการ
อืม
<laughs>
เอา เวลาซักพอดี
อืม
เลิกกำหนดการมันพอดี เร่งนี้เร่งนี้
สองรอบ
เอาเป็นสีเบิดเลย
อ๋อเฮาก็ท่าสองรอบบ่นี่
อืมเขาท้าสามรอบ
โอ้ยังอีกรอบหนึ่ง
เอาเป็นสีเบิดเนาะเอาเป็นสีเบิด
อ้าโธ่
อย่างนี้งาม
สำห้องค่ำเอาโลดเนาะนี่สำหอค่ำห้องค่ำเนาะ
ทำ
สุดยอดงามแฮงงามหลาย คันตบแต่งแล้วเบิดนี่ถือว่าปู้ เลิศเลอเปอเซอ
แต่การสีมันบอกแกมันก็เลือกเลย
อลังการงานสร้าง วัดบ้านเฮานี่ คักอลิโล สถาเพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจแหล้วเนาะ งาม สวยงาม
ปีสลองหนึ่ง
นาคสองโตนี่ก็เป็น
แน่ ปีสลองหนึ่งเก็บรายละเอียดภาพ อย่างสมบูรณ์เลยถ่ายทอดสดออกไปเลย
<laughs> สำสิงามบ่
สลองจบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้อยห้อย
เออคันฮอดมือนั่นก็ต้องสลองแหละ นี่คือนาคประธานประมุขเลยนะเนาะอยู่หนานี่
บันได
คือประมุขเลยแหละอยู่หนา
บันได บันไดทอง
งามพี่น้อง ลงมาถามหมูบ่ ขายดอกสั่งเฮาก็มี มีเพื่อนมา ส่วนเว้าส่วนคุยเนาะ
เออมันมาก่อนหมู่เด้มื้อเช้า
เอาในหอยเคนมาเป็นเพื่อน มาเฮ็ดหยังแหน่ก็มื้อนี่นะ เสียหญ้าทำความสะอาด
ข้างหลังเด็กเสีย
โอ
กับลุงเสียงสองคน
้ โอ้ บ่ได้เฮ็ดหมดบ้านบ่
ก็เห็นบนบ้านแล้ว
เอาเฮ็ดสองคนก็ได้บุญนักซักใหญ่ ได้บุญหลาย เป็นผู้จัดการวัดไปเลย <laughs>
มอบให้ลุงเสียงครับ
แม่นบ่สร้างโกะ
เออแม่นละมอบให้มอบให้สองคนนี้เลยเป็นหัวหน้าเลยเนาะเป็นหัวหน้าผู้จัดการวัดแม่นละ
<laughs> อ่า แม่น เป็นผู้จัดการวัด ความระเบียบเรียบร้อยก่อนงานจะเกิดขึ้น
ยังยังหลายได้ยามยังหลายได้เจ้ามาระดมไทยบ้านมาได้เจ้าเห็นบ่
<laughs>
กันเจ้าบ่ระดม กันเจ้าบ่เฮ็ดนี่ข่อยน่าสิได้เฮ็ด
อ๋อเพิ่นก็สิเก็บ
ไป
รายละเอียดอีกรอบหนึ่งรอบที่สามพี่น้องเอ้ย จังสิสำเร็จเนาะนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วงามแล้วพี่น้อง ขนาดว่าบ่ทันสำเร็จยังงามเนาะพี่น้องเนาะอ้าโตงามแฮงสาธุเด้อ สาธุนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ก็คืออ่า อ่า ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบัตรคำ เอ่อทานคำอ่อนเนาะ แล้วก็ คุณแม่วิไลพี่น้องเอ้ยพร้อมครอบครัวเพิ่น เป็นเจ้าภาพอัน นาคประมุขหนาหอโฮงธรรมนี่พี่น้องเอ้ย ยังมีอีกสองบันไดสองทางก็คือทางพุ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ทางพุ่นก็มี ยังมีเอ่อฐานสมบูรณ์เนาะก็คือคุณลุงลุงสมบูรณ์เนาะ แล้วก็ มีเอ่อคณะเพิ่นคนอื่นๆเนาะพี่น้องแต่ว่าสะโบก็บ่จื่อชื่อจื่อนามเพิ่นก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดี ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณสุหมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะ ก็มาอัปเดตการ สร้างเรือความคืบหน้าของการตกแต่งเนาะสีเนาะพี่น้องเนาะของพญานาคให้ เจ้าภาพ ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ย ว่าผลงานไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายสุดนี่ก็ ขอใส่ให้พรให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่น อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะอยู่เย็นเป็นสุข พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี เอาไปเลยเด้อสางเอ้ย คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตตอนแล้วเนาะ ไปเลยเด้อในห้อยเคนเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อ